รถไฟมา
ตะโกนดังๆ ไอ้ข้าว ตะโกนฝั่งโน้นดิ
เฮ้ยบอกเด็กด้วยอ่ะ
เฮ้ยอย่าวิ่งมา
อีอ้วนอย่ามา
ทำไมอ้วน อ้วน
ข้ามมาอะไรก็ไม่ทันหรอก อ๋อไอ้เหี้ยกูบอกห้ามข้ามไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่ามา
อย่ามาหยุดตรงนั้น
อย่ามา หยุด
กันแรก
โอ้
สวัสดีครับผมก็จะมา อ๋อผมก็จะมา
รู้ได้เหี้ยวันนี้กูออกไปถ่ายคันนี้พอดีเลย
สวัสดีครับ กินโค้กไหมครับ คุณรถไฟเหนื่อยคุณต้องกินโค้ก ฮ่า คนรถไฟ ขี่รถไฟเหนื่อยต้องกินข้าวต้มกับโจ๊ก นี่คือข้าวต้ม
ต้มกับโจ๊กเลย
นี่คือข้าวต้ม
เฮ้ย มา อันตรายเว้ย
อันนี้คือน้ำเปล่า
อย่าไปวางรถไฟเว้ยน่ารังเกียจ เขายิ่งบอกอยู่ยิ่งไม่มีจิตสำนึกเขาจะจับอยู่ ไม่ให้วาง
ก็ไม่วาง
เดินรถแข่งอยู่ ดูตรงนั้นค่ะ